พระเยซูเจ้าทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นเบื้องบนและตรัสว่า ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนามิใช่สำหรับคนเหล่านี้เท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในข้าพเจ้าผ่านทางวาจาของเขาด้วย ข้าแต่พระบิดา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนา เพื่อให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเป็นอยู่ในข้าพเจ้า และข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ เพื่อเขาทั้งหลายอยู่ในองค์พระเป็นในพระองค์และในข้าพเจ้า โลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา พระสิริรุ่งโรจน์ที่พระองค์ทรงประทานให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้ให้กับเขา เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์และข้าพเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ข้าพเจ้าอยู่ในเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพเจ้า เพื่อเขาจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์ โดยจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา พระองค์ทรงรักเขาเช่นเดียวกับที่ทรงรักข้าพเจ้า ข้าแต่พระบิดา ผู้ที่พระองค์ทรงประทานให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าปรารถนาให้เขาอยู่กับข้าพเจ้าทุกแห่งที่ข้าพเจ้าอยู่ เพื่อเขาจะได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพเจ้า และพระองค์ทรงรักข้าพเจ้าตั้งแต่ก่อนสร้างโลก ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเที่ยงธรรม โลกไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ และคนเหล่านี้รู้ว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าบอกให้เขารู้ว่าพระนามของพระองค์จะบอกให้รู้ต่อไป เพื่อความรักที่พระองค์ทรงรักข้าพเจ้าจะได้อยู่ในเขา และข้าพเจ้าจะอยู่ในเขาเช่นเดียวกัน นี่คือพระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทอญเชิญนั่งค่ะ
ถ้าเราสังเกตดูพระวรสารในอาทิตย์นี้จะเป็นพระวรสารที่พระองค์ได้อธิษฐานภาวนาเพื่อพวกเรา พระวรสารในวันนี้พระองค์ได้เน้นถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของพระองค์กับพระบิดา ทำไมพระองค์จึงเน้นความเป็นหนึ่งเดียวของพระองค์กับพระบิดา เราเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างพวกเราไม่ได้หรือ อาจจะได้แต่ไม่ง่ายเพราะมันยากเพราะโดยธรรมชาติของเรามนุษย์นั้น มนุษย์เรามักจะถืออัตตาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ใครไม่เหมือนเราคนนั้นผิดคนนั้นไม่ดีจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา เพราะฉะนั้นเวลาที่พระองค์ภาวนาพระองค์จึงเน้นภาวนาถึงความเป็นหนึ่งเดียวในพระบิดา และเงื่อนไขในการเป็นศิษย์ของพระองค์คืออะไรให้ตายจากน้ำใจของตัวเองและแบกกางเขน เลียนแบบพระองค์ยึดน้ำพระทัยของพระบิดาเป็นหลักยึดพระเป็นเจ้าเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ถ้าเราแต่ละคนพยายามตายจากน้ำใจของตัวเองเอาคำสอนของพระองค์มาเป็นหลัก แน่นอนเราก็จะสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้โดยมีพระเป็นเจ้าเป็นจุดศูนย์กลาง และเราจะทำเช่นนี้ได้ก็ต่อเมื่อ ชีวิตของเราจะต้องผูกติดกับพระองค์เหมือนกับพระองค์เปรียบเทียบได้ว่ากิ่งถ้าไม่ผูกติดกับลำต้นมันก็ตาย ชีวิตของเราไม่ภาวนาผู้ไม่ผูกติดกับพระองค์ ชีวิตเราก็ตายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการภาวนาที่ดี ขอให้เราตระหนักเลยว่าไว้เลยว่าการภาวนาที่ดีไม่ได้หมายความว่าภาวนาแล้วจะต้องสบายใจสงบอันนี้มันเป็นผลพลอยได้การภาวนาที่ดีก็คือเรามีความซื่อสัตย์ต่อน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นในการภาวนาของ ดับเบิลยู ซี ซี เอ็ม ก็คือการเป็นองค์กรที่เน้นการภาวนาชีวิตฝ่ายจิตของแคทอลิกเรา เน้นความซื่อสัตย์ ไม่ได้เน้นความสำเร็จ ความซื่อสัตย์หมายความว่าถ้าเราตั้งใจภาวนาวันนี้สายพระคำสายหนึ่ง หรือนั่งสมาธิสิบนาทีหรืออะไรทำให้ครบสิบนาทีหรือสวดภาวนาให้ครบสายหนึ่งแม้มันจะวอกแวกอะไรก็ไม่เป็นไปขอให้เราทำเถอะ เพราะสิ่งที่พระเป็นเจ้าต้องการจากเราก็คือความซื่อสัตย์ไม่ใช่ความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นมาจากพระองค์ต่างหาก และถ้าเราพยายามทำแบบนี้แบบนี้และผูกติดกับพระองค์ ความเป็นหนึ่งเดียวกันสันติภาพก็จะเกิดขึ้นในโลกอย่างแน่นอน เพราะไม่มีบิดาองค์คนใดหรือพ่อ พ่อคนใดที่จะให้สิ่งที่เลวร้ายกว่าลูกรวมทั้งพระเป็นเจ้าพระบิดาของเราด้วย <coughs> พระองค์จะให้สิ่งดีๆกับเรามนุษย์ซึ่งเป็นลูกของพระองค์เสมอ เพียงแต่ขอให้เรารู้จักฟังพระองค์เท่านั้นและก็เอาพระวาจาของพระองค์มาปฏิบัติดังที่พระองค์บอกว่าแม่และญาติพี่น้องของเราก็คือคนที่ฟังพระวาจาและปฏิบัติ